ตอนนี้เรามาเที่ยวที่บ้านลุงโฮนะคะ แหล่งดั้งเดิมอ่า เป็น อ่าสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรของนครพนมนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ ทางเข้า ทางเข้าหน้าบ้านของลุงโฮนะคะ สวนแบบ เขาปลูก อ่าพืชการเกษตรเยอะแยะมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวน้องนกจะพาเราเดินเข้าไปชมนะคะ สถานที่ร่มรื่นไหมคะนก
ร่มรื่นมากดอกไม้สวยงาม แล้วก็อ่าเนี่ยมีดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ให้เราเลือกดูตัวนี้ครับ
คือตอนนี้เราเราอยู่กันสองคนนะคะ
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ใช่
เราก็เลยขอ
เรา
ขอออกจากแมสนักนิดนึง
เราทิ้งทัวร์คนหนึ่ง
เราทิ้งทัวร์ไม่ใช่ทัวร์ทิ้งเรานะคะ เราทิ้งทัวร์เพื่อที่จะมาดูสถานที่โดยรอบนะคะ ตอนนี้ก็คือทริปแรกของนครพนมเราอยู่ที่บ้านลุงโฮนะคะ อันนั้นเป็นสวนดอกไม้ แล้วก็มีมันญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบ้าน
ตรงนี้คือคือบ้านของลุงโฮใช่ไหมคะ
บ้านของลุงโฮบ้านเก่าแก่
บ้านเก่าแก่เลยเนาะ
ดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิม
อาจจะมีการปรับปรุงนิดๆหน่อยๆ
ก็คือยังเป็นแปลงเกษตรแบบนั่นอยู่นะคะ นกออกมายืนโผล่ตรงหน้าต่างนิดหน่อย ปะค่ะปะค่ะ ทัวร์เรียกเราแล้วค่ะ
เรียกเลย
นี่นะคะ ก็สถานที่ในบ้านนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไปค่ะ ออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นยุ้งข้าวค่ะ เออพืชพันธุ์แบบที่เราไม่เคยเห็นนะเยอะเลยนะคะ เยอะเลยค่ะ ไม่ใช่ส้มซ่า ส้มซ่าจะไม่เป็นลูกแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ส้มซ่านะคะ ถ้าส้มซ่ามันจะไม่ใช่ลูกแบบนี้เนาะ สวยพันธุ์พืชสวยค่ะ พืชตระกูลขิงอะไรเงี้ยก็คือเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก มีดอกไม้บางดอกที่เราไม่เคยเห็นก็มีนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะไปอยู่ตรงที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ไม่มีคนละครึ่ง
ไม่ค่อยมีขาย
การซื้ออะไรคะ
ซื้อกาแฟ จี เซเว่น
จี เซเว่น กาแฟเวียดนามเหรอคะ
กาแฟเวียดนาม
นี่ค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ เราก็จะเอาหมวกมีที่นี่มีหมวกให้เราใส่ด้วยนะคะ ทัวร์ก็มา แต่เราไม่ได้มากับคณะทัวร์นะคะ สมาชิก